ครับก็สำหรับการเตรียมความพร้อมของทีม gemini นะครับและสามแม่ครัวนะครับผม Cassandra Circe แล้วก็ Medea นะครับ ก็ มันเตรียมความพร้อมนานนะครับดังนั้นผมก็เลยตัดมาถึงเริ่มการใช้งานเลยนะครับสังเกตดูสามแม่ครัวของผมพร้อมแล้วแล้วก็ gemini ก็พร้อมแล้วและ Leo ก็พร้อมแล้วนะครับดังนั้นเราจะกดใช้ความสามารถของ Leo ทันที โจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สอง สาม สี่ อ๋อตีสี่แสนนะครับตีสูงสุด ม่วงแดงน้ำเงินแดง ชมพูน้ำเงินเหลือง โอ้โห ชุดเดียวตายนะครับอ่า ความท้าทายอยู่ที่นี่ เราต้องฆ่ามันให้ได้ภายในสองเทิร์นนะครับ อ้าว ตายง่ายง่าย นะ เออจบแล้ว นะครับก็เรียบร้อยนะครับผมจบแล้วครับ